คือเฮาสิเว้าหยังได้หลายกว่านี้คันเฮาบ่มีกฎหมายอาญามาตรา112เฮาสิเว้าเรื่องหยังก็ได้แน่นอนว่าในโลกที่มันเป็นสากลน่ะทุกคนควรถูกวิจารณ์ได้โดยเฉพาะคนที่ใช้ภาษีของเฮานะเฮาเป็นคนจ่ายภาษีนะเป็นหยังเฮาจะตั้งคำถามกับเขาบ่ได้วิจารณ์เขาบ่ได้ พอมีกฎหมายนี่มันเฮ็ดให้คนบ่กล้าแสดงออก คนเขียนงานก็บ่กล้าแม้จะเว้าถึง สิ่งสมมุติก็สมมุติบ่ได้คันมันเกี่ยวข้องกับกษัตริย์หรือเกี่ยวข้องกับราชวงศ์คนสร้างศิลปะเองนอกจากคุณเทิดทูนแล้วคุณเฮ็ดหยังก็บ่ได้อีกนี่คือเป็นปัญหาของกฎหมายที่เรียกว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ถ้ามันแก้ได้มันจะเฮ็ดให้เฮาเห็นหยังหลายกว่านี้สิ่งที่เฮาคิดมันจะได้สะท้อนหลายกว่านี้สิ่งที่ผม คิดว่ามันเป็นที่เหลือหมกเหลือใจที่สุดคือว่า เป็นหยังคนที่ ได้ประโยชน์จากภาษีเฮาล่ะเฮาจังบ่สามารถตรวจสอบหรือวิพากษ์วิจารณ์ได้นี่คือประเด็นสำคัญเขาเป็นคนที่ใช้ภาษีเฮานะ หนึ่งก็คือความมั่นคงของเจ้าของ สองก็คือ จิตวิญญาณของคุณมันตกเป็นทาสไปแล้ว บ่ได้ปลดปล่อยหัวใจจิตวิญญาณของเจ้าของจากความเป็นทาสมันก็เลยบ่มีความกล้าที่จะแสดง เจตนาอันบริสุทธิ์ของเจ้าของออกมาศิลปินที่บ่กล้าแสดงเจตนารมณ์ของเจ้าของหรือความคิดที่มันเป็นอีกด้านหนึ่งของกระแสหลักมันก็เป็นปัญหาว่างานสร้างสรรค์มันก็บ่ทะลุทะลวง คนที่จะเห็นงานศิลปะได้ทะลุทะลวงบ่แม่นคนที่เชื่องบ่แม่นศิลปินที่เชื่อง มันคือศิลปินที่เป็นขบถเฮาก็บ่ต้องตั้งคำถามหยังกับศิลปินไทยเพราะว่าเฮาเป็นศิลปินที่เชื่องกันซะส่วนใหญ่ นะครับคันไผขบถก็จะถูกกดไว้ เขาก็เลือกที่จะ สงบปากสงบคำหลายกว่า ผมบ่ฮู้ว่าเฮามันสุขจักเทื่อแล้ว <laughs> ลางเทื่อก็คือ มันไหม้ก่อนสุกหรือว่าสุกก่อนไหม้หรืออิหยังก็บ่จักอะมันเป็นแบบนี้มาตลอดแล้วก็ มันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเฮาคือกัน คือฮอดจั่งเกาหลีมันเฮาบ่ทันแตกหักกับอำนาจที่มันกดทับเฮาจักเทื่อนอกจากจะบ่พยายามแตกหักแล้วบางส่วนใหญ่อะไปสยบยอมรับใช้อำนาจที่กดทับจนกว่าอำนาจที่กดทับมันจะล่มสลายไปเองผมคิดว่าถึงมื้อนั้นอะ ศิลปินถึง จะลุกขึ้นมาสร้างงาน แต่กว่าจะถึงตอนนั้นอะพวกนี้ก็เป็นนั่งร้านให้อำนาจที่กดทับต่อไปคันคุณบ่มีบทอาศิรวาทคุณบ่เทิดทูนคุณก็จะเป็นปัญหาคือ ต้องยอมรับว่าประเทศนี้มันถูกกดทับด้วยอำนาจราชสำนักมายาวนาน ทุกอย่างต้องมุ่งสู่ การเทิดทูนพระนางบ่ต้องเว้าถึงการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ แค่การเฮ็ดให้มันตลก หรือว่าแต่งเรื่องสมมุติขึ้นมา มันก็เป็นปัญหา และที่เป็นปัญหาหลายกว่านั้นคือว่าศิลปินเองก็ยอมปิดปากเจ้าของ ยอมหักปากกา ยอม ล้างแปรงล้างพู่กันล่ะกูจะบ่เขียนงานหยังที่มันทำหน้าที่เชิงวิพากษ์อีก